ทักษะการเขียนสระ สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อคาบเรียนที่ผ่านมา เราได้ลองฝึกเขียนพยัญชนะของไทยกันไปแล้วใช่ไหมคะ ดิฉันได้กลับไปลองหัดเขียนจนคล่องแล้วล่ะค่ะ เลยอยากจะลองเขียนสระทั้งสามสิบสองเสียงในภาษาไทยดูบ้าง น้องๆ อยากลองฝึกเขียนด้วยกันไหมคะ การที่เราจะเขียนรูปสระได้นั้น เราจะต้องทราบก่อนว่า ในภาษาไทยของเรามีสระอะไรบ้าง น้องๆ คนเก่งจำกันได้ไหมเอ่ย เราลองไปทบทวนความรู้จากเพลงสระกันดีกว่าค่ะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ อัว อัว เอีย เอีย เอือ เอือ เออ เออ อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ ไหน ใครตอบได้บ้างว่าสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวได้แก่สระตัวใดบ้าง เราลองมาออกเสียงและดูวิธีการเขียนสระไปพร้อมๆกันนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอือ สระอัว สระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน สระเอา เมื่อน้องๆได้รู้จักกับวิธีการเขียนสระกันแล้ว เรามาดูสระทั้งสามสิบสองเสียง ว่าสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว มีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สระเสียงสั้น สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอะ สระแอะ สระโอ สระอ สระอว สระเอีย สระเอือ สระเอะ สระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน สระเอา ตัวรึ ตัวลึ และสระเสียงยาวประกอบไปด้วย สระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระอัว สระเอีย สระเอือ สระเออ ตัวรือ ตัวลือ ได้ทราบกันแล้วว่าสระตัวใดเป็นสระเสียงสั้น สระตัวใดเป็นสระเสียงยาว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เขียนกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ น้องๆจะต้องหมั่นฝึกเขียนอยู่เป็นประจำนะคะ เพราะการหมั่นฝึกฝนอยู่เป็นประจำ นอกจากจะทำให้น้องๆจำวิธีการเขียนที่ถูกต้องได้แล้วนั้น ยังจะทำให้น้องๆมีลายมือภาษาไทยที่สวยด้วยนะคะ และพบกันใหม่คาบเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ทักษะการเขียนวรรณยุกต์และเลขไทย สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกครั้งกับวิชาภาษาไทยแสนสนุกนะคะ ที่ผ่านมาเราได้ฝึกเขียนพยัญชนะและสระในภาษาไทยกันไปแล้ว ในวันนี้จะพาน้องๆมาสนุกไปกับการฝึกเขียนวรรณยุกต์และตัวเลขไทยกันบ้าง วรรณยุกต์และตัวเลขไทยนั้นดูเหมือนว่าจะเขียนไม่ยาก แต่ยังมีน้องๆหลายคนสับสนว่า เอ๊ะ จะต้องลากเส้นจากจุดใดก่อน ดังนั้นถ้าน้องๆตั้งใจเรียนในบทเรียนนี้แล้ว รับรองว่าน้องๆจะสามารถเขียนวรรณยุกต์และตัวเลขไทยได้อย่างถูกต้องแน่นอนค่ะ ทบทวนกันก่อน เราได้เคยเรียนมาแล้วว่าวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าเสียง สี่รูป ใครตอบได้บ้างคะว่าได้แก่เสียงและรูปใดบ้าง น้องๆลองตอบดูสิคะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าเสียงสี่รูป ได้แก่ เสียงสามัญ ซึ่งเป็นเสียงปกติ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เขียนแทนด้วยไม้เอก เสียงโท เขียนแทนด้วยไม้โท เสียงตรี เขียนแทนด้วยไม้ตรี และเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยไม้จัตวา น้องๆ คะ เราไปฝึกเขียนรูปวรรณยุกต์พร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มกันที่เสียงเอก เขียนแทนด้วยไม้เอก น้องๆ ลองสังเกตสิคะ ว่าไม้เอกมีรูปร่างคล้ายกับเลขหนึ่งอาราบิกเลยนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าไม้เอกเขียนอย่างไร ไม้เอกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ น้องๆ ลองเขียนตามดูสิคะต่อไป เสียงโท เขียนแทนด้วยไม้โท สังเกตไหมคะ ว่าไม้โทมีรูปร่างคล้ายกับเลขสองอาราบิกเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าไม้โทจะมีหางยาวกว่า ไม้โทสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ไม่ยากเลย ลองเขียนตามดูนะคะเขียนไม้เอกและไม้โทได้อย่างถูกต้องกันแล้ว มาถึงไม้ตรี เขียนแทนเสียงตรีนะคะ คราวนี้น้องทราบไหมคะ ว่าไม้ตรีมีรูปร่างคล้ายกับอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ไม้ตรีมีรูปร่างคล้ายกับเลขเจ็ดไทย ดังนั้น ไม้ตรีสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะดูตัวอย่างกันไปแล้ว ถึงตาน้องๆแล้วค่ะ มาถึงวรรณยุกต์รูปสุดท้าย ช่วยกันตอบได้ไหมคะ ว่าคือวรรณยุกต์รูปอะไร เก่งมากค่ะ ไม้จัตวา ใช้เขียนแทนเสียงจัตวานั่นเอง น้องๆคนเก่งตอบได้ไหมคะ ไม้จัตวามีรูปร่างคล้ายกับอะไร เก่งมากๆเลยค่ะไม้จัตวา มีรูปร่างคล้ายกับเครื่องหมายบวกทางคณิตศาสตร์นั่นเอง เรามาดูวิธีการเขียนไม้จัตวากันนะคะ ไม้จัตวาสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย ลองเขียนดูสิคะ มาค่ะ เราไปลองเขียนตัวเลขไทย หนึ่งถึงสิบ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่น น้องๆต้องทราบก่อนว่าเลขไทยมีหน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งน้องๆอาจจะคุ้นเคยกับตัวเลขอาราบิกมากกว่า น้องๆอยากทราบไหมคะ ว่าเลขไทย หนึ่งถึงสิบ เป็นอย่างไร ถ้าอยากทราบ เราต้องมาช่วยกันนับ เลขจำนวน หนึ่งถึงสิบ ไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และทั้งหมดก็คือ เลขไทย หนึ่งถึงสิบ เราลองมาฝึกเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากตัวเลขตัวแรก เลขหนึ่ง สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ดูตัวอย่างกันไปแล้ว ถึงตาน้องๆแล้วค่ะ ลำดับต่อมา คือ เลขสอง มีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ ไม่ยากเลย น้องๆเขียนตามสิคะ ต่อไป เลขสาม มีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ ถึงตาน้องๆแล้วค่ะ มาถึงเลขสี่กันแล้ว เลขสี่มีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ คนเก่งลองเขียนตามดูนะคะ อ่า เลขห้าก็มาเหมือนกัน เลขห้ามีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ ลองเขียนตามดูนะคะ ตามมาด้วยเลขหก เลขหก มีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ ตาคนเก่งเขียนแล้วนะคะ มาต่อกันที่เลขเจ็ดเลยนะคะ เลขเจ็ด มีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ น้องๆลองเขียนตามดูนะคะ เลขต่อมา คือเลขแปด เลขแปดมีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ ไม่ยากเลย น้องๆเขียนตามสิคะ ว้าว มาถึงเลขเก้าแล้ว เลขเก้ามีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ ดูตัวอย่างแล้วลองเขียนตามดูนะคะ และเลขสุดท้าย คือเลขสิบ เลขสิบมีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ น้องๆลองเขียนตามดูนะคะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆได้ทราบแนวทางการเขียนเลขไทยกันแล้ว สังเกตการเขียนเลขสามกับเลขเจ็ดไหมคะ ว่าเป็นอย่างไร ถ้ายังไม่รู้ เราไปฟังจากช่วงนี้ชี้แนะกันเลยค่ะ น้องๆ คะ การเขียนเลขสามนั้น เส้นหยักของเลขสามจะยาวเท่ากับส่วนหัว แต่การเขียนเลขเจ็ด เส้นหยักของเลขเจ็ด ส่วนที่หยักจะเขียนลงเพียงครึ่งเดียวนะคะ สนุกกันไหมคะน้องๆ เวลาสำหรับการเตรียมความพร้อมในวิชาภาษาไทยได้หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไป น้องๆ จะได้สนุกไปกับสาระดีๆ ของวิชาภาษาไทยกันอย่างเต็มอิ่มเลยล่ะค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ขออุบไว้ก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ